ประเด็นเรื่องการโพสต์ข้อความขู่ฆ่าทั้งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะแล้วก็มีคนไปถามครับทางเลขาธิการสมชนะครับ พลเอกทวีปเนตรนิยมฮะถึงความคืบหน้าในประเด็นนี้นะฮะว่าตกลงแล้วเป็นยังไง ข้อมูลจากพลเอกทวีปเนตรนิยมครับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะฮะวันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้ากรณีที่มีการโพสต์ในโซเชียลมีเดียว่าจะมีการขู่ฆ่านายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และขู่ฆ่ารองนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับบอกว่า ตอนนี้ เท่าที่ตรวจสอบน่าจะเป็นผลมาจากที่ไทยเองไปเร่งรัดทางการลาวครับให้ช่วยติดตามกลุ่มบุคคลที่หมิ่นสถาบันผ่านโซเชียลซึ่งหนีไปอยู่ในประเทศลาวนะฮะก็เชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มนี้ที่หลบหนีไปแล้วนอกจากนี้ครับยังสั่งการให้มีการตรวจสอบข้อกฎหมาย ว่ามีกฎหมายอาญาเกี่ยวกับการข่มขู่ทำร้ายบุคคลสำคัญหรือไม่ ถ้าสมมุติว่ามีนะฮะก็อาจจะมีการแจ้งข้อหานี้อีกข้อหาหนึ่ง ซึ่งทั้งหมดนะครับเป็นกลุ่มบุคคลที่มีรายชื่ออยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ได้มีการกำหนดการเดินทางไปยังประเทศลาว ส่วนการขู่เอาชีวิตกับบุคคลระดับผู้นำประเทศ มันก็มีกฎหมายควบคุมนะฮะว่าเป็นความผิดทางอาญา เดี๋ยวคงจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ